สำหรับใครที่มองหาเกมที่เอาไว้เล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็มีติดเครื่องไว้อยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นเกมแนว Tower Defense หรือว่าเกมแนวปกป้องฐานที่เรารู้จักกันดี ซึ่งเกมแนวปกป้องฐานหลายๆ คนก็ชื่นชอบกันเพราะว่ามันเป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วก็แบบเล่นไปเล่นมาบางครั้งเนี่ยเอาไว้เล่นเวลาว่างๆหรือว่าเวลาเร่งรีบก็ได้เหมือนกันเป็นเกมที่ไม่ต้องจดจ่ออะไรมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้เล่นอยู่ในปี 2025 เนี่ย ก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลย คลิปนี้รวบรวมท่านผู้ชมมากถึง 15 เกมเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับ ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย เกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่แบบเป็นแนวส่งทหารไปออกรบกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Kingdom Hero Survival War นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องตั้งฐาน 2 ฝั่งนะครับจะมีฝั่งเรากับฝั่งศัตรูเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องส่งทหารเนี่ยไปออกรบทำลายฝั่งศัตรูให้ได้ ก็ถือว่าเป็นอันชนะในแต่ละด่านไป ซึ่งในการส่งทหารเนี่ยมันก็จะมีทั้งการสะสมทรัพยากรเพื่อจะเรียกทหารคนนั้นๆออกมาได้ยิ่งมีทรัพยากรที่เยอะเท่าไหร่ ตัวทหารของเราเนี่ยก็จะสามารถออกได้เยอะเช่นเดียวกัน ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีทหารให้เราได้เลือกเล่นหรือว่าเลือกจัดทีมกันเนี่ยเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทหารพลธนูนักดาบโล่แล้วก็รวมไปถึงท่านแม่ทัพเองเนี่ยเราเนี่ยก็ยังสามารถนำมาเล่นได้ด้วย แล้วก็โหมดภายในตัวเกมนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายโหมดให้เราได้เลือกเล่นกันเลยนะก็จะมีตั้งแต่โหมดที่เป็นโหมดแคมเปญ arena แล้วก็เป็นโหมดเอาชีวิตรอดก็มีเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกจะเป็นแนว 2D แล้วก็เล่นด้วยระบบมุมมองด้านข้างนะก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวปกป้องฐานที่เป็นแนวผ่อนคลายเล่นสนุกเล่นชิวๆกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Dawn for Kingdom นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Dawn for Kingdom เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นพระราชานะครับต้องสร้างเมืองต่อสู้กับเหล่าปีศาจนะครับแล้วก็ในการสร้างเมืองของเราเนี่ยจะต้องหาตังค์เนาะเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับปีศาจเพื่อเอาตังค์เนี่ยมาสร้างเมืองของเราสร้างชนเผ่าของเราให้มีความใหญ่เพิ่มเติม ตัวเกมนะครับจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนววางแผนกลยุทธ์กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า North War นั่นเองนะครับจะเป็นเกมแนวปกป้องหมู่เกาะจากผู้รุกรานที่จะมาบุกรุกรานนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเล่นเป็น wave ไปเรื่อยๆนะครับศัตรูเนี่ยเขาเนี่ยจะบุกเข้ามาเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมด wave ไป ถึงเป็นอันชนะนะครับ แล้วก็เรานี่ยังสามารถอัปเกรดตัวละครได้ด้วย เราเนี่ยยังสามารถเลือกตัวละครใหม่ๆมาปกป้องเกาะของเราได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี เป็นแนวจิบิหน่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่นะ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมแนววางแผนกลยุทธ์แล้วก็เป็นเกม PC ที่ลงให้บนมือถือด้วยนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Lorhaven Cursed War นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่จะให้เราเนี่ยวางแผนกลยุทธ์เหล่าทหารนะครับเพื่อไปต่อสู้หรือว่าปกป้องเมืองจากเหล่าซอมบี้หรือว่าพวกปีศาจที่มาคอยปกป้องเมืองนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวละครหลากหลายให้เราได้เลือกเล่นกันไม่ว่าจะเป็นนักดาบนักธนู หรือว่ารวมไปถึงอัศวินที่ขี่ม้าก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับตังค์นะก็คือเราเนี่ยจะต้องซื้ออัศวินมาในการต่อสู้ระหว่าง turn ด้วยนะครับตัวเกมจะเป็นเกม turn-based เนาะแล้วก็ภาพกราฟิกถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะแต่ว่าราคาตัวเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะราคาเนี่ยมันก็จะไม่แพงอะไรมากก็สามารถไปซื้อลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวการ์ตูนกันบ้างอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Disney Realm Breaker นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Tower Defense ที่เราเนี่ยจะนำเหล่าตัวละครในดิสนีย์เนี่ยมาปกป้องฐานจากเหล่าศัตรูที่จะมาบุกฐานของเรา เรามีเพียงหน้าที่ในการนำเหล่าตัวละครในตัวละครดิสนีย์เนี่ยครับมาจัดทีมต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามให้ได้นะภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็จะเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักอยู่ในตัวและภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ลองเล่นกันดูแล้วกันนะตัวเกมนี้นะครับยังสามารถสร้างเมืองได้ด้วยเกมเล่นผ่อนคลายเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Silent Mist Situation นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับเรานี่จะได้ออกไปสำรวจในสถานที่โบราณที่เต็มไปด้วยเหล่าสัตว์ประหลาดนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยจะได้ไปสร้างฐานแล้วก็อยู่ที่นั่นให้ได้นะครับในการสร้างฐานตัวเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องนอนเพื่อปั๊มเงิน แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถสร้างตัวของอาวุธเพื่อต่อสู้กับปีศาจที่จะมาบุกฐานของเราบุกที่นอนของเราให้ได้นะครับตัวเกมมันจะคล้ายๆตัวเกมที่เป็นเกมผีที่จะมาบุกเตียงคล้ายๆเกมนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีโหมดอื่นให้เราเล่นกันด้วยนอกเหนือจากโหมดสร้างฐานก็จะเป็นโหมดที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องฐานจากศัตรูที่เราเนี่ยจะต้องอัปเกรด skill เพื่อไปต่อสู้กับศัตรูให้ได้นะครับในระหว่างการต่อสู้นะครับมันก็จะมี skill ระหว่างการเล่นด้วยนะครับมันจะผสมแนว roguelite เข้าไปด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมอาจจะไม่ได้สวยจนเกินไป มันจะเป็นแนว 2D หน่อยๆ นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมคล้ายๆตัวเกมยูริกันบ้างเนี่ยครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Rising Nation นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Rising Nation เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสร้างฐานแล้วก็ไปยึดฝั่งศัตรูแบบเรียลไทม์ด้วยเหมือนกัน ตัวเกมมันจะเป็นแนว RTS นั่นแหละนะครับเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ตัวเกมนะครับมันจะเน้นการสร้างเมืองไปด้วย แล้วก็สามารถบุกศัตรูได้ด้วยเหมือนกันนะครับมีการสร้างเมืองต่างๆ ยิ่งเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่นะครับตัวเมืองของเราเนี่ยมันก็จะยิ่งสามารถอัปเกรดตัวละคร อัปเกรดสถานที่อยู่อาศัยต่างๆ เพื่อช่วยให้เมืองของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ได้เหมือนกัน ภาพกราฟิกเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นอีกเกมนึงที่เอาไปเล่นแก้ขัดได้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นสไตล์แนวยูริอยู่เกมนี้ก็ตอบโจทย์ มากๆเลยนั่นเองนะฮะเกมดวล1-1เล่นกับผู้เล่นกันบ้างแล้วก็เป็นแนวปกป้องฐานกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Attack and Defense 3D นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องวางแผนกลยุทธ์แล้วก็บุกฝั่งศัตรูไปด้วยนะครับเราเนี่ยจะต้องอัญเชิญเหล่าตัวละครนะครับเพื่อมาปกป้องฐานของเรา แล้วก็จะต้องอัญเชิญตัวละครที่จะไปโจมตีฝั่งผู้เล่นให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าฝั่งไหนเลือดหมดหลอดก่อน ก็ถือว่าเป็นอันแพ้ไปนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการแข่งที่หลากหลายมากๆ แล้วก็จะเป็นการสุ่มที่ทำให้เราเนี่ยได้เจอกับผู้เล่นที่เก่งๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว 2D 2D เลย แล้วก็ตัวละครที่เราจะสามารถอัญเชิญได้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกเหล่าสัตว์ต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ภาพกราฟิกต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะธีมโจรสลัดกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องฐานจากเหล่าศัตรูบนเกาะเพราะว่าเรือของเราเนี่ยมาพังบนเกาะแห่งหนึ่งนะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องสู้กับ monster แล้วก็คอยซ่อมแซมเรือของเราอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ว่าหลักๆตัวเกมเนี่ยมันก็เน้นการปกป้องเรือของเรานะครับตัวเกมเนี่ยครับเราเนี่ยยังสามารถจัดทีมตัวละครได้ด้วย ตัวเกมเนี่ยระหว่างการเล่นนะครับมันก็จะมี skill ให้อัพระหว่างการเล่นด้วยเพื่อเพิ่มความสามารถให้แก่ตัวละครของเราในการปกป้องเรือนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเพลินๆได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมเล่นชิวๆอีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นเกมแนวปกป้องฐาน แล้วก็เป็นพืชปะทะซอมบี้เกมอีกนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Crazy Plant นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Crazy Plant เนี่ยก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องนำเอาเหล่าพืชต่างๆเนี่ยเพื่อมาปกป้องฐานจากซอมบี้นั่นเองนะครับแต่ว่าพืชที่เราเลือกได้เนี่ยมันก็มีหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับขึ้นอยู่ผู้เล่นเลยว่าจะเอาแบบไหน ซึ่งแต่ละตัวพืชที่เราจะเอามาเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี ระบบที่สามารถชวนเพื่อนเนี่ยมาต่อสู้กับซอมบี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันกราฟิกต้องบอกเลยว่าไม่กินสเปคนะครับมันไม่ได้สวยเท่าไหร่ แต่ว่ามันเน้น gameplay ซะมากกว่านะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะฮะเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นแนวปกป้องฐานกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Twilight Rush นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Twilight Rush เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องฐานจากเหล่าปีศาจที่จะมาบุกเมืองของเรา เราเนี่ยยังสามารถ summon ฮีโร่เพื่อมาต่อสู้กับฝั่งศัตรูได้ด้วย ซึ่งในการ summon มันก็จะมีเกจหลอดพลังงานหลอด mana ในการสุ่มด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีโหมด co-op เล่นกับเพื่อน เพื่อให้เราเนี่ยสามารถสนุกสนานเล่นกับเพื่อนได้ด้วย ส่วนเรื่องกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นกราฟิกที่ไม่กินสเปคมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวปกป้องฐานที่สามารถเล่นกับคนอื่นได้บ้างเนี่ยสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Auto Cat PVP Defense นั่นเองเนี่ยตัวเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้อง summon เหล่าน้องเหมียวในอาชีพต่างๆเนี่ยมาปกป้องฐานกัน ซึ่งในแต่ละอาชีพมันจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ แล้วก็ในการ summon ของตัวเกมนี้มันก็จะมี skill พิเศษเพิ่มเติมให้เราได้ใช้งานในขณะการเล่นได้ด้วยนะครับ ใครที่ปกป้องฐานได้โดยไม่เสียเลือดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันชนะไป ในเรื่องของกราฟิกของตัวเกมนี้นะครับกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่มีความสนุกเล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมปกป้องฐานที่ไม่กินสเปคกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Clash Defense Clash นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมปกป้องฐานแนวสไตล์ roguelite RPG ที่เราเนี่ยจะได้นำเหล่าฮีโร่ต่างๆเนี่ยมาต่อสู้กับเหล่าปีศาจที่จะมาบุกเมืองของเรานะครับยิ่งเราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับตัวด่านหรือว่าตัว monster ของเราเนี่ยก็จะปรับให้มันมีความแข็งแกร่งเพิ่มตามเรื่อยๆนะครับในส่วนของภาพกราฟิกเนี่ยก็ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายเลยภาพกราฟิกเนี่ยมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมยิงกันอยู่แต่ว่าตัวเกมยิงเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวปกป้องฐานกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่าเกม Striker นั่นเองนะครับสำหรับเกม Striker เนี่ยจะเป็นเกมแนวปกป้องฐานเล่นตามด่านไปเรื่อยๆแล้วก็แต่ละด่านเนี่ยจะมี wave ให้เราได้ผ่านกันให้เราได้เล่นกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ในระหว่างการผ่าน wave ในแต่ละครั้งมันก็จะมี skill ให้เราได้อัปเกรดระหว่างทางด้วยเหมือนกันเพื่อเพิ่มความสามารถให้แก่ตัวละครของเรา ตัวละครของเราเนี่ยยังสามารถจัดทีมตัวละครได้มากถึง 3 ตัว แล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้ในการเล่นได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่มีศัตรู มากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซอมบี้หุ่นยนต์หรือว่าปีศาจก็มีเหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยจะเน้นหนักไปทางการเล่นผ่านด่านซะส่วนใหญ่ ในเรื่องงานภาพของตัวเกมแล้วจะเป็นงานภาพแบบแนว pixel art ไม่กินสเปคมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวปกป้องฐานกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Bang Bang Zombie Shelter War นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวปกป้องฐานจากซอมบี้ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการจัดทีมตัวละครที่จะมาต่อสู้กับซอมบี้ได้ด้วยนะครับแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วย ตัวเกมนะครับมันก็จะมี skill ให้เราอัปเกรดระหว่างการเล่นด้วย ตัวเกมก็จะเล่นเป็น wave ๆไปจนกว่าเวลาเนี่ยจะหมดนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมนึงที่เอาไว้เล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างสำหรับ 15 เกมแนวปกป้องฐานนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม